วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูโต๊ะประชุมไม้มะค่าแผ่นเดียวขนาด1.30 เมตรคูณ3 เมตรหนา3 นิ้วครึ่งกันนะครับนี่ ลวดลายสวยมาก นี่ ไปเดี๋ยวไปดูลวดลายกันครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับช่องวัยรุ่นค้าไม้ Channel นะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูโต๊ะประชุม ไม้มะค่าแผ่นเดียวนะครับผมแล้วก็ตั๋ง ไม้มะค่าแผ่นเดียวนะผมขนาด1.30 เมตรนะครับวันนี้ผมพา ท่านผู้ชมมาดูไม้แผ่นเดียวที่มีขนาดใหญ่นะผมใหญ่มากๆนะผมในปัจจุบันนี่หาพบไปน้อยมากนะครับ ไปเราไปดูตัวแรกกันก่อนนะครับนี่ อยู่ด้าน หน้าท่านผู้ชมนี่คือโต๊ะประชุมไม้แผ่นเดียวนะครับเป็นไม้มะค่าแผ่นเดียวขนาด1.30 เมตรนะครับนี่ ไม่มีต่อนะครับผม มาเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดู นี่1.30 เมตรนะครับผมจะหย่อนๆ1.31 เมตรนิดนึงนะครับนี่ ลวดลายสวยมากนะครับนี่แล้วก็หนา3 นิ้ว 3 นิ้วนิดๆนะครับผม3 นิ้วนะ3 นิ้วครึ่งนะครับนี่ ไม่รวมขอบนะครับผม ขอบด้านล่างไม่รวมนะครับ ยาว ประมาณหย่อนๆครับผม3 เมตรเต็มนะครับ นี่3 เมตรลวดลายถือว่าสวยมากนะครับมาอย่ามาดูลวดลายตรงนี้นะครับ นี่ลวดลาย เดี๋ยวเรามาดูมุมกว้างกันนะครับผม รูปพรรณโดยรวมนะผม ทรงโดยรวมก็คือเป็นโต๊ะประชุมนะผม ขนาดเก้าอี้ประมาณ 10 ที่นั่งก็ได้นะผมหรือใส่12ก็ได้นะครับเนี่ยถือว่าใหญ่มากครับไม้ เนี่ยถ้าเทียบกันระหว่างโต๊ะประชุมไซส์นู้นนะผมไซส์3 เมตรคูณเมตรนะผม ถือว่า ต่างชั้นกันมากนะผมเพราะอันนั้นหน้า90กับหน้า1 เมตรครับผมอันนี้1.30 เมตร แล้วก็ไม่เสริมขอบนะผมไม่แต่งขอบก็คือเอาไม้ ดิบๆมาวางเลยคือขอบด้านนี้คือเอาไว้รองนะผมรองไม้ top ไปเฉยนะผมนี่ ถือว่าหายากมากๆนะครับ ปัจจุบันนี้พบไม่น้อยนะครับนี่ ตรงนี้ถือว่า ก็ไม้ค่อนข้างสวยนะผมตำหนิน้อยมากนะผมก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้เป็นลายกระดูกงูด้วยนี่ ตำหนิของเขาก็จะเป็นตรงนี้นะครับนี่ เป็นรอยแตกน่าจะเป็นใจไม้กลางไม้นะผมเป็นเรื่องธรรมดาของไม้ใหญ่นะครับแต่ไม่มีปัญหานะครับผม ตรงนี้ ไม้สวยนะผมว่าไม้สวยมากเพราะปัจจุบันเนี่ยหาน้อยมากนะครับ แต่ย้อนแสงนิดนึงนะครับ ไปต่อมานะผมเราพามาดูตั๋งกัน นี่ ตั๋ง นะผมตั๋งหรือตั๋ง มันเป็นอันเดียวกันนะผมนี่ตัวนี้เป็น ไม้มะค่าแผ่นเดียวเหมือนกันนะครับ ขนาด ยาว2เมตร37นี่ครับ2เมตร37เซน2เมตร37เซน กว้าง131นี่131นะผมเป็นตั๋งนะผมตัวนี้เราทำสีแล้วผมไม้ร้อยนะผมตัวนี้ ตรงกลางที่เป็นรอยดำนี่ไม่ใช่ไม้แตกนะครับนี่ น่าจะเป็นการบิดของไม้นะผมอันนี้ลวดรอยที่เขาขึ้นมานะผมน่าจะเป็นการบิดของไม้นะครับ นี่เทียบกับผมครับผมนอนเนี่ยนี่ครับผมสูง180นะครับผมสูง185นอนเท่ากับเกือบเตียง3ฟุตนะครับผมเอ้ยเตียงใช่3ฟุตครึ่งนะผมเนี่ย นอนได้2คนได้ครับ2คนเนี่ย นอนได้2คนได้เลย นั่งจะนั่งจะนอนก็ได้นะครับนี่ ตัวนี้สวยใหญ่มากนะผม ส่วนปัจจุบันเนี่ย เราพบมาไม้130เนี่ยพบหาได้น้อยมากในปัจจุบัน จะหาเมตร50นี่คือ แบบว่าหาได้ยากนะผม ปัจจุบันนี่แค่เมตรยี่ก็หาว่าหายากนะผมแล้วตอนนี้คือ ที่อยู่ในร้านผมเนี่ยใหญ่สุดตอนนี้มี131ทั้ง2ตัวเลยทั้งโต๊ะประชุมแล้วก็ตั๋งนะผมนี่เลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับเพราะว่ามันหายากมากนะผมต้องหาว่าหายากมากๆนะผมเพราะว่าไซส์เมตรนะผม30เนี่ยไซส์นี้ก็หาว่าถือว่าก็พบได้น้อยแล้ว ไอ้พวกเมตร30แบบนี้นะผมไม่ต้องพูดถึงนะครับแล้วก็เรื่องราคาก็ มีค่อนข้างสูงแต่ต้องไม่ได้นะผมแต่ร้านเราเนี่ยราคาแบ่งปันนะผม ที่อื่นผมไม่รู้ว่าราคายังไงนะผมแต่ร้านเราคือราคาทุกคนแตะต้องได้นะผมทั้งสองชิ้นนะครับ โอเคอย่าไปดูผลงานกัน ดูภาพโดยรวมกันนะครับ ผมไม่อยากแยกคลิปนะผมเลยทำคลิปเดี่ยวไปเลย เป็นโต๊ะประชุมไปเลยครับ โต๊ะประชุมVS กับตั๋ง ไม้มะค่านะผมไม้ชนิดเดียวกัน โหถือว่าใหญ่มากครับนี่ ขึ้นไปนอนขึ้นไปนั่งได้เลยครับเป็นเหมือนกับเตียง ผมว่าอายุไม้เนี่ยผมว่าไม่ต่ำกว่า น่าจะ ยินหมิ่น100 ปีนะผมว่านะผมว่าต้องได้นะเพราะว่า ใหญ่มากใหญ่มากครับอันนี้ผมขออนุญาตนะผมนี่คือ ให้ดูความใหญ่นะผมจะเทียบกับคนนะครับนอนเนี่ย หรือโอบเนี่ยผมว่าโอบประมาณ ก็คนนึงนะผมตอนเนี้ยเนี่ยผมนอนเนี่ยยังเหลือนะผมเนี่ยพื้นที่ครับเนี่ย อันนี้คือ ชิ้นงานยังไม่ได้ทำสีนะผมยังไม่ทำสียังไม่ได้ตกแต่งนะครับก็เลยมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูก่อนแต่ถ้าทำสีออกมาสวยแน่นอนนะครับตัวเนี้ยเพราะลายมันฟ้องนะครับผม ลวดลายไม้มันสวยนะครับไม้เก่า หรือว่าท่านผู้ชมจะชอบขนาดเล็กแล้วก็มีนะผม3 เมตร 3 เมตรคูณ1 เมตรคูณ3 เมตรนะผมตัวนี้อันนี้ก็ ย่อน1 เมตร ก็ไซส์3 เมตรเหมือนกัน โอเคครับผมก็ ก่อนจะจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้กันด้วยนะครับผมเราก็จะมีไม้สวยๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันตลอดนะครับ โอเคหรือก็ท่านใดที่มีไม้ประเภทนี้นะครับผมใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมต้องการจะขายนะครับ ก็ติดต่อทางผมได้นะครับผมจะมีแฟนเพจรับซื้อนะครับผมแล้วก็มีแฟนเพจ วัยรุ่นค้าไม้นะผมให้ท่านผู้ชมได้ติดตามพูดคุยแล้วก็สอบถามราคากันนะครับผมนี่ ก็จะมีชิ้นงาน พวกไม้ต่างๆนะผมอยู่ในเพจนะครับท่านผู้ชมก็ลองไปติดตามกันดูนะครับผมเผื่อมีเฟอร์นิเจอร์ที่ท่านผู้ชมได้ชื่นชอบนะผมก็สอบถามราคาพูดคุยกันได้ โอเคครับผมวันนี้ก็ ก่อนจะจบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวัยรุ่นค้าไม้นะครับผมวันนี้สวัสดีครับ